น้ำตาลแมนโนสฆ่ามะเร็งได้ พบมากในผลไม้ใกล้ตัว นักวิจัยจากไต้หวันเผยผลการศึกษาล่าสุดในวารสาร Communications Biology ปี 2025 พบว่าน้ำตาลแมนโนสซึ่งเป็นน้ำตาลโมโนแซ็กคาไรด์จากธรรมชาติ สามารถทำให้เซลล์มะเร็งกระเพาะปัสสาวะระเบิดตัวเองผ่านกระบวนการ Pyroptosis ได้ โดยเข้าไปขัดขวางการทำงานของเอนไซม์สำคัญอย่าง PKM2 ทำให้เกิดการขัดขวางการสร้างพลังงานในเซลล์มะเร็งจนมันตายลงเอง ดร.จางเจียหมิงผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลไทเปอธิบายว่าเซลล์มะเร็งมีความติดน้ำตาล โดยเฉพาะกลูโคส น้ำตาลแมนโนสที่มีโครงสร้างคล้ายกันจึงถูกดูดซึมเข้าไปแทน แต่กลับเผาผลาญไม่ได้ ส่งผลให้เกิดความผิดปกติภายในเซลล์จนกระตุ้นให้เกิดการฆ่าตัวเอง น้ำตาลแมนโนสพบได้ในผลไม้ที่เรารู้จักกันดี เช่น แครนเบอรี่ แอปเปิลส้มพีช และถั่ว รวมถึงมีในรูปแบบอาหารเสริม เหมาะสำหรับผู้ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ หรือผู้ป่วยหลังการผ่าตัดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ดร.จาง แนะนำให้บริโภคอาหารที่อุดมไปด้วยน้ำตาลแมนโนสและหลีกเลี่ยงน้ำตาลแปรรูปหรือเครื่องดื่มหวาน ควบคู่กับการรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์และโปรตีนสูง เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งในอนาคต
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998